มา featuring and baby.
เมาแล้วขับรถ
ค่ะ
ทำไมถึงได้ปล่อยให้ตัวเองเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามอย่างนั้นกับชีวิตเธอคะ
ก็จริงๆมันเป็นความผิดพลาดค่ะก็ยอมรับว่าดื่มคิดว่าตัวเองไม่ได้เมาแต่จริงๆแล้วเมาแล้วขับ
อืม
แล้วก็โดนตำรวจจับ
อืม ความเป็นวัยรุ่นมันต้องมีการดื่มเหล้าด้วยเหรอคะ
อาจารย์เป็นวัยรุ่นดื่มเหล้าหรือเปล่าคะ
ก็นิดนึงอะค่ะ
<laughs>
หนูจะว่าไหมคะ เออพ่อแม่เขาไม่สอนเหรอว่าลูกผู้หญิงไม่ควรดื่มเหล้าอะค่ะ
อาจารย์มีลูกผู้หญิงไหมคะ
เออมีค่ะ
ลูกอาจารย์ผู้หญิงดื่มเหล้าอะค่ะ
ครั้งเดียวเท่านั้นที่หนูทำในชีวิตโอ้โห เหมือนลูกกิ๊บของเดียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปสักพันศพอะไรอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องยอมรับในความผิดพลาดที่เราทำไปเลย
อืม อายไหมอ่ะ
แม่เราจะรู้สึกไงเนี่ยตอนนี้เรานั่งอยู่นี้เขายังไม่รู้แล้วอีกแวบหนึ่งก็คิดถึงเอ้ยแล้วออฟฟิศจะว่าไงเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
วงของเธอเกอรี่เบอรี่ <laughs> ไม่สั่นคลอนตกงานกันหมด
สรุปแล้วคือ Girly Berry เนี่ยไม่ได้ทำงานเลยเป็นระยะเวลา6เดือน เพลงใหม่เนี่ยที่จริงๆเนี่ยควรที่จะออกปีที่แล้วตอนเดือนตุลาเนี่ยก็คือโดนเลื่อนละเหตุมา จนถึงปีนี้ค่ะ
ถามว่าสำนึกไหมก็เข้าใจมากขึ้นแล้วว่ามันไม่ควรที่จะประมาท แต่คนยังติดภาพ
สมมติเวลากิ๊บแบบออกไปข้างนอกกับเพื่อนอะไรเงี้ยถ่ายรูปกับเพื่อนเขาก็แซวละอย่าเมานะอะไรอย่างเงี้ยใน Instagram จากที่ความผิดพลาดเรื่องเมาแล้วโดนจับทำให้เรานึกย้อนไปแบบหลายๆเรื่องเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำอะไรดีมั่งทำอะไรไม่ดีมั่งในชีวิตเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการสอนตัวเราเองอะค่ะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข 12